สวัสดีครับ วันนี้ มาดูนา ที่ให้เขาไถนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ มาดูวันนี้ก็ ไม่ใช่มาดูธรรมดาครับ ก็เลยพาทุกคนมาดู ต้นนี้ครับ ลองดูครับเนี่ยใครรู้จักบ้างครับต้นนี้ ต้นดำดำ ต้นดำดำภาษาไทยเขาเรียกต้นอะไรครับ แต่ภาษาทาง ทางสุรินทร์เขาเรียก ต้นตะยึง นี่แหละครับ เลยพาทุกคนมาดูครับผม ไม่ใช่พามาดูธรรมดานะครับ มีอะไรดีๆให้ดูด้วยครับผม นี่ไง คงจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะมันโดน โดนแดดเห็นไหม นี่ลูกมันครับผม ลูกมันกินได้นะครับ เยอะมากเลยครับ ถ้าสังเกตดูให้ดีๆ เยอะมากเลยครับผม เต็มต้นเลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรครับผม ถ้าใครรู้จักก็ บอกด้วยครับผม มันมีลูกมันอยู่เต็มต้นเลยครับ แต่มอง แบบนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นครับผม แต่มาดูจริงๆมันจะเห็นมันเยอะมากเลย ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ เวลามันสุกหวานมากลูกนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้ดูลูกหนึ่งครับผม มันอาจจะมองไม่ค่อยชัด นี่นะครับมันเป็นลูกแบบนี้ เขาเรียกลูกอะไรครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ กินได้นะครับ กินแล้วไม่ตายนะครับลูกเนี้ย กินแล้วอร่อย เนี่ย ใครรู้จักบ้างลูกแบบเนี้ย เต็มต้นเลยครับ ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าตะยึงตะยึง แต่ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรครับผม ผมก็เรียกไม่เป็น ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ ยืนเก็บได้ครับนี่ พอดีพอดีเลยครับ วันนี้แดดร้อนมากครับผม ฝนหยุดตกสองวันแล้วครับ แดดร้อนมาก เป็นไงครับ ดูดีไหมครับ ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับผม